สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไคร์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญพระครูวิสุทธิพิบูลเขตครับวัดสมควรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เป็นรุ่นที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพครับปี2534ครับราคา250บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระคอมเบอร์โทร099484 8787-099-484-8787 87 87 87ครับกดติดตาม YouTube ล ah. ้านพระคอมเพจล้านพระคอมเฟ b บ o k ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญพระครูวิสุทธิพิบูลเขตครับวัดสมควรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นรุ่นที่ระลึกงานพระราชทานเพึิงศพครับปี2534ครับราคา250บาท ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ